ลูก
โอ้ย ขันห้าขันแปด
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ลูก ขอขันห้าขันแปด
โอ้ย ได้ ได้ ได้
เน่า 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 เน่า
แม่ตะเคียนเข้าแล้ว เอฟซีเด้อ โอ้ แม่ดีใจ มาเยี่ยมแล้ว โอ้ย ขนลุกเลย
ดีใจลูก ดีใจ
โอ้ย ดีใจแล้วแม่ตะเคียน
โอ้ย บักคุณ
ครับ ให้หมดแล้ว โอ้
ดีใจด้วยลูกเอ้ย โอ้ย มาที่ไหน
เพิ่น
ลูก โอ้ย
ขันห้าขันแปด
นั่ง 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 นั่ง
น้ำแดงค่ะ
โอ้ย น้ำแดงนี่ให้แล้วแม่ น้ำแดง
น้ำแดงกินนะลูก
อ่ะ จับให้เรากินหน่อย จับให้เราหน่อย จับเลย อ่ะ ที่เปิดแล้ว น้ำแดง น้ำส้ม จ้า เอาเลย เอาไม่ก็ได้จ้า
ห่วย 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 ห่วย
ลงไปเตรียมขันห้า เดี๋ยวถูกแล้วแม่
ห่วย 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 เอาให้แม่กินนะลูก แม่กินนะลูกละ เน่า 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 เน่า
แม่ตะเคียนเข้าเลย เอฟซีทุกคน
โอ้ย เน่า เน่า
น้ำแดงนะ
เจือนจะงั้นนะ
จะงาน จะงาน แม่ แม่ตะเคียนเข้า
เฮ้ย ตัวใด ขันห้าขันแปด
จ้า
แม่ให้ก่อนตัวเลขตัวไหน
ขันห้าขันแปดลูก
ขันห้าขันแปด
เก็บมา
ใบไม้ เก็บใบไม้มาให้ก่อนก็ได้ อ่ะ ห้ากับแปด
ดอกไม้มานี่
ดอกไม้มีบ่เท่านี้
ดอกไม้แม่คือบ่ดอกไม้มา
บ่ได้เตรียมตัวมาอีหลีนะแม่นะ
รอก่อน รอก่อน รอก่อน
รองวดนี้แหละแม่ เดี๋ยวมาอีก
แม่ดีใจ โอ้ย ดีใจ ดีใจลูก ดีใจ
โอ้ย แม่ดีใจ เพิ่นดีใจหลายโพดเนี่ย โอ้ย สาธุ
มันดีใจเด้
โอ้ย
โอ้ย น้อง
แม่ชื่อหยังแม่ แม่ตะเคียนชื่อหยัง ชื่อแม่หยัง
เพ่งบอกขันห้าขันแปดมาก่อนแม่จะบอกลูก ตอนนี้แม่บ่บอกใครทั้งสิ้น
โอ้ย
ไอ้มาคือบ่เก็บดอกไม้มาลูกหลาบักคำ โอ้ เป็นเขมรนี่หว่า
สาธุ สาธุ
ลูกเป็นเขมรติลูก
เขมรแม่
โอ้ย 100% เลย โอ้ย สิเลย โน โอ้ย โนเว โนเว ไอ้สลาม อุ้ย อุ้ย
พอละแม่ ดีใจ ดีใจ
ดีใจลูก ดีใจ โอ้ย ยังไง ยังไง ดูดได้บ่ บ่ยานี่แม่ ดูดยานี่ หลวงตา ดูดยานี่ ดูดดิครับ ดูดดิ ชื่อว่าแม่จันหอมเด้อลูกเด้อ
แม่จันหอม
จันหอมเด้อลูก
แม่จันหอมนะครับ เอฟซี
หลวงตาหมอน จันหอม
จันหอม อ๋อ
ผัวแม่ชื่อเทวีเด้อ เปลี่ยนกันลูกแปลเอา จันหอมกับเทวี โอ้ย ดีใจลูก จะเป็นคือดีแท้เหรอ ดีแฮง ขอเนี่ย ขันห้าขันแปดปีเลย มันคิดมันภาคหลายแล้วเด้บ้านเนี่ย คิดแฮง
ตั้งใจเด้อจ้าแม่เด้อ ขอโทษขอขมา
ถ้าเบิ่งเด้อ ประมาณ 3 เด้อ ประมาณ 3 เด้อ
จ้ะ
ไปเอาเด้อ จานหมอน
สาม
จานหมอน เด้อ สาม บ่ต้องยิ้มเลย เจ้าบ่ต้องยิ้ม หันมา น้องตา ประมาณสามเด้อค่ะเด้อ
สาม
บูลูก สามเด้อค่ะเด้อ
สาม สามอย่างเนาะบัดนี้
บ่ฮู้ ขันห้าขันแปดลูก
นี่กำลังทำอยู่นี่แม่
เก็บดอกไม้ให้ท่อกันเด้อลูก เก็บดอกไม้ให้ท่อกันเด้อลูก อย่าหาขายาวขาสั้นลูก ลีออกงามๆ งามๆ ลูกงาม
เอา
ลูกก็ตกใจสั่น
งาม
ยาสูบไปให้เพิ่นแหน่
งาม
ยาสูบ
มาลูกมา โอ้ โอ้ย สุดสนั่น
โอ้ บ่ได้พ้อกันดนเนาะ โอ้ย สาธุ สาธุ FC นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
เดี๋ยวแม่หันก่อน
แม่จันหอมเนาะ
แม่จันหอม
แม่จันหอมบ่เพิ่นมา
เพิ่นมา แม่จันหอม แม่อยู่นี่กี่ปีแล้วนี่ จักปีแล้วอ่ะ
ขันห้าขันแปดบ่ทันลงลูก เดี๋ยวแม่จะบอก
อ๋อ จ้า สาธุ สาธุ นี่ แม่เด้อ ตามป่าตามเขาก็แบบนี้เด้อแม่นะ ขันห้าขันแปดก็บ้างแบบง่ายๆ นี่แหละ
แม่แล้ว
สาธุ สาธุ
จ้า จ้า
โอ้ย เป็นไง
ดีค่ะ
เราก็ไม่ใช่
จ้า ใช้งานใจว่าหยัง
นั่นนะ
ภาษาเขมรเด้อ จ้า จ้า จ้า
โอ้ ภาษาเขมร
โอ้ยเนาะ แม่จันหอมนะครับ ต้นตะเคียนแม่จันหอม แม่จันหอมต้นใหญ่มากนะ โอ้ย
ชื่อมันก็หอมคือชื่อแม่จันหอม
แต่ต้นนี่แปลกมากเลย พอสูงมาปุ๊บแล้วก็จะมีขั้น แล้วก็ตรงไปกึดเลยนะ งงมากเลยนะ เป็นต้นที่แปลก
กระดาษมาเขียนเนาะ ลูกหลานมาบ่ได้เตรียม
บ่ได้เตรียมตัว
ลูกก็บ่ได้มาเนาะ
บ่ได้เอามาหยังวะ
เอียงเปิ้งลูกหลานก็บ่ได้มาเนาะลูกเนาะ มันคือไกลแท้เนาะ เอี่ยมถึงบ่เนาะลูกเนาะ ไกลแฮง ที่ไกลแฮง
คือบ่เตรียมมาแน่
ไกลแฮงเนาะลูกเนาะ
บ่
ว่ามาหามาเบิ่งเล่า
โอ้ คันเพิ่นมานำ ผู้นี้นำมานำเราต้องเตรียม
โอ้
เพราะว่า
เอาปากกาให้เพิ่น เอาปากกาให้เพิ่น
โอ้ย แป้งก็บ่มี เอามีดมาเขี่ยเบิ่งในลูก มีดแม่
มีดอยู่ไสเนาะ
มีดอยู่ในรถ
ค่ะ โอ้ย มีดก็บ่มี
ทำเบิ่ง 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 โอ้ย อยากให้ลูกได้เด้อลูก มีดก็บ่มีเขี่ยเนาะลูกเนาะ
มีดก็บ่มี
มา
เบิ่งเอาเอง
มา
บ่อยากบอก
เทียนขึ้นก็บ่มีบ่ เทียนห่างๆ มาแน่ลูกหลาน เทียนแม่แน่
เทียนจุดมาให้เราแน่ เราบ่เห็นหง
เอามาลูก เอามา
เอามาเว้ย
เทียนบ่มีเนาะ
เทียนก็บ่มี อันใดก็บ่มีเนาะอีแม่เอ้ย
มีแต่ธูปแม่ อยู่แต่ในรถเนาะ
เทียนเก่าๆ จ้า จ้า เออ ว่าเตรียมเนาะ
โอ้ย มาบ่ให้เตรียมหยังมาเลยเด้อแม่เด้อ
คันผู้นี้มานำก็ต้องเตรียม
อ๋อ
ผู้นี้แม่ดงบ่ได้มาแด
จ้า บ่ได้มา
ยังได้ ยังว่าแม่ดงได้มา บ่ได้มาแด แม่ได้นี่
จ้า แม่ จ้า จ้า แม่มา แม่มา
แม่มา
คันแม่มา คันแม่มาก็
แม่ดงบ่ได้มา
มาให้พร้อม
แม่ดงบ่ได้มา
มาทีหลังนะ
จ้า
แม่น
จ้า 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 คันแม่มาก็
ยังไง เสียบ่เนี่ย เสียแม่บ่
เสีย เสีย แม่ว่าจังได
เสียอยู่บ่ แหงนเบิ่งเนี่ย เปียงอีหยังอะน่ะ
เสียอยู่
สาธุ แม่ เสีย สาธุ
อยู่
นั่นแหละ เปิดประตูออกพอดี
เปิดพอดี
ลุยแมว
นั่นดิ
ประตูออกเพิ่นน่ะ
ลูกเอ้ย เบิ่งเอาเด้อลูกเด้อ เทียนก็บ่มีเนาะลูกเนาะ เทียนเหลืองๆ บ่มีบ่ลูก
เห็นแต่หัวคนอยู่
แม่นบ่
ตกใจบ่ใหญ่เลย
โอ้ ถ่ายรูปมาเป็นหัวคน ตรงไหนนะ ถ่ายตรงไหน
ก็บ่ได้เตรียมมาเลย
มีบ่ลูกเจ้านาย
ตรงไหนหลวงปู่
เนี่ยวันเป็นย้อน ขึ้นย้อน
นี่ไหนตรงย้อนๆ นี่นะ
โอ้ย ตกใจเลย
โอ้ ตรงย้อนออกมานี่เนาะ
เออ
แม่นอีหลีตัวนี้ นี่ย้อนๆ ออกมาอีหลีเนี่ย
เออ แน่นอน จ้า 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 จ้า
ว้าย
เพิ่นไปแล้วบ่
มิดจับไป
ออกแล้ว ออกแล้ว
ไปแล้ว ได้แล้วเลข
จ้า
โอ้ย คือไวแท้ มาเบิ่งนี่ รอมานานแล้วนี่ โอ้ย 84 84 84 84 ตัวเดียวด้วย 84 84 เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะ โอ้จ้า โอ้ 84 นะครับ 84 สาธุแม่ตะเคียนยักษ์ แม่จันหอมให้ 84 นะ แม่จันหอมให้ 84 โอ้
เออ กับเพิ่นมา
นะครับ เลขแล้วก็ได้แล้วนะ โอ้ ใหญ่จริงๆ นะครับ ต้นตะเคียนนี่ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆ นะครับ นะ สาธุ แล้วก็เป็น สาธุ สาม
สามหยัง สามที่สี่
เพิ่นยกมือสามเฉยๆ เนาะ จ้ะ
ขอใหม่ๆ ที่เราขอขันห้าขันแปด
แม่น เพิ่นบอกว่าขันห้าขันแปด
หนูก็ค่าแต่แล่นหาดอกไม้เนาะ หนูตก
เพิ่น
แต่เพิ่นว่าเห็นยกมือสาม สามอย่างเดียว
สามเด้อหลวงปู่
ก็ 13 ตัวนั้น 13 ที่ก่อนเราลงมา แม่นนั่นเด้ 13
บ่ได้ถ่ายไว้เบิ่งได้บ่ มันเป็นจังได๋
ถ่ายอยู่จ้ะ
หนูขนลุกรอบสอง
อยู่ไว้
มันเป็นจังได
เพิ่นให้เราเบิ่งติล่ะ
เพิ่นเฮ็ดมือจังไดบางนั้น
จักเด้
เพิ่นบอกว่าสามแล้วก็เรียกหาขันห้าขันแปดแม่นบ่
แม่น
เพิ่นอยาก
สามแล้วก็ขันห้าขันแปด สาม
เขาก็อันนี้เขามาเขาก็เฮ็ดขันห้าขันแปดคือกัน
58 อ๋อ
ทีหลังหนูจะได้จำไว้ หนูบ่เคยมาหาเรา
เวลาเรามาก็ต้อง
ทีแรกว่าจะถามว่าเอาขันห้าขันแปดไปหลวงปู่ แต่มัน
บอด
อั้นอยู่ ไม่ถามก็
บ่ แต่เพิ่นนี่
ก็เลย แต่เพิ่นเสียดายเนาะ
แต่เพิ่นมานี่เพิ่นเข้าเพิ่นลงนำผู้เพิ่นมานี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าสู้เลขสามนั่นต้องเอาศูนย์หรือเลขหนึ่ง
แม่น ใส่ 13 นี่แหละ แต่ตอน
เพิ่นคือบ่ให้ชัดๆ บ่มีตัวชัดๆ เลยบ่
ชัดจนว่า
ตัวชัดอะ
ชัดซ้ำนี่แหละเนาะ
ซ้ำนี่ล่ะ
ล่าง 48 บ่ 84
84 เพิ่นบอก
เลขธูปเพิ่นเด้อ
เลขธูปเพิ่นหยัง
ฮะ
780
780 เลขธูป
พี่คือบ่ถ่ายรูปไว้ให้ดูเนี่ย
780
ถ่ายรูปอยู่ตัวอีนางถ่ายรูป
ยายเป็นจังได ยายเฮ็ดจังได
ยาย ตอนนี้แม่อะไร แม่จันหอมออกไปแล้ว
แม่จันหอมไปแล้ว อันนี้แม่ดง
อันเหลือแต่แม่ดง
จ้ะ อ๋อ
โอ้ย แม่ดง
จันหอมกับ
แม่จันหอมกับพ่อหยังหึ
แม่ดง แม่ดงนะ
แม่จันหอมกับพ่อหยังเลย
แม่ตะเคียน
หลวงตา
แม่ตะเคียนผ่านร่างบ่อยไหมแม่ตะ
ฮะ
เคยผ่านร่างบ่อยไหม เคยบ่อยไหม
ไม่ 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 แม่มาเรื่อย บ่เคยผ่านแม่
ครั้งนี้ครั้งแรกหรือ
ครั้งแรกลูก
ครั้งแรกติ
ใช่
อ๋อ ป้าถูกครั้งแรกเลยติ
ครั้งแรกแล้วมาอยู่นี่แล้วน้องหน้า น้องหน้าละรอ
แต่ละมาดูอยู่ใดแต่บ่เคยลง
บ่เคยลงเราจักเทื่อ
มาแม่มานี่บ่อย แต่บ่เคยลงร่างแม่ไง
โอ้โห
เออ
แต่เที่ยวนี้ลงจนหนู
ยังไงล่ะ ลำดีไหมลูก แม่
โอ้ย ลำ สวยมากเลยค่ะ
เหรอ
โอ้ สวย
ลองหน้านี่ละว่าบ่อยาก
เล่นหาดอกไม้จนบ่ถือทางเลย
บ่น่าเชื่อนะ บ่เคยลงจักเทื่อ
บ่เคย
เป็นจังไดก่อนลงแม่มันกิน มันเป็นจังไดมาจังไดคือท่านลง
หลวงตาเฮ็ดเอา
เพิ่นดีใจนะเมื่อกี้นี่เพิ่นดีใจ
ดีใจบ่นาง
เพิ่นดีใจไม่ใคร
ถามคนนี้อยู่ใกล้แม่
เพิ่นลงมาแล้วเพิ่นดีใจแม่นบ่
บ่แล้ว เขมรอีหยังล่ะทีนี้
เพิ่นดีใจหยังเพราะ
เพิ่นดีใจที่เพิ่นบอกเขมร
เขมรแม่เกิดมาแม่ไม่รู้เขมรเลยนะ มันไทยโคราช
กันนั่นล่ะ
แม่บ่ได้เป็นเขมรลูก เป็นไทยโคราช
เอาแม่ แม่มันได้เรื่องเลย
บ่รู้เรื่องเลยเด้เขมรนี่เขาว่า
เพิ่นถาม
เออ
เพิ่นยังทวงอันนี้อยู่
ว่านี่เป็นเขมรเหรอ
เขมรที่นอนลูกมานี่เขมร
บ่ แล้วแม่พูดเขมรไหม
เขมร
เขมร
บอกแต่เขมรทุกคำเลย
เขมรเลย
แม่พูดเขมรบ่เป็น จริงถามน้องหน้าก็ได้ ลูกไทยเต็มร้อย ลูกโคราช
โคราชเลย จะไงเนี่ย
แปลว่าอะไร กินยังล่ะนาง
สูบบุหรี่
มันสูบ
โอ้ บ่เป็นเขมรเนาะ
บ่ลูก บ่เป็นเขมร โอ้
สูบยาสูบควันกลุ่ม
ก็ยังถามเพิ่นว่า
จะงั้น
เพิ่นว่าอีหยัง
อีหยัง
หนูไม่ได้ว่าเพิ่นแปลว่าหยังล่ะ หลวงตา อันนี้ หลวงตาว่าแสบสูบบุหรี่ จะงั้นนี่
อันนี้ก็ไม่
ว่านะ
สำเนียงเขมรออกเลยนะ
ก็ให้เพิ่นเบิ่ง
พี่ก็ไม่เป็นเขมร ผมเหมือนกัน เป็นเขมร
ไม่
ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่รู้เรื่องเลย
แม่ว่าเขมรปานนั้นนะลูก เดี๋ยว
โอ้โห ว้าวฮอดอะไรนะเมื่อกี้นี่ ไม่ใช่ฝรั่งอะไรนะนี่
เจ้าจันหอม เจ้าแม่จันหอม
มีรุ่นประคำหนึ่งเนาะ
หอมล่ะ ชื่อพ่อหยังเนาะ หนูจำบ่ได้
อ่ะ ตัวเลขเนาะ
ไม่มีใครจำ
จดไว้แล้วเนาะ
จดไว้แล้ว
ไอ้สามีเพิ่นอีหยังล่ะ
สามีชื่อหยัง
บ่ได้บอก
เดี๋ยวค่อยดูในสมุดนั่นก็ได้ อันนี้เลขหยังเนี่ย
ไหน
มีเลขหยังนี่
นี่ละขีดไว้กันเลย อันนี้
อ๋อ
อันนี้ อันธูป 780 ธูป
ข่อยบ่เมาบ่
อันนี้เพิ่นบอกในหูนี่
สาธุเด้อ เอฟซีเด้อ นี่นี่ หนึ่ง
คุณบ่บอกเขมรกับเขมรเป็นเนาะ
เลขหยังนี่แม่ เลขหยังนะ
ไหนลูก แม่บ่รู้เด้อลูก
980
อะไรนะ
980
980 บ่ ที่จุด 980 อ๋อ ที่จุดได้เนาะ 980 แม่นบ่ สาธุ สาธุ เอฟซีทุกคนทุกท่านเด้อ 980
มางามหมดนะ
จ้ะ
บ่ใจร้ายตัว
เพิ่นดีนะแม่
อันที่ขูดนะ 13
ที่ขูด 13 ไหน โอ้ ที่ขูด 13 เนาะ อันนี้ 980 เลขธูปเสี่ยงทายเนาะ เลขประมาณนี้เด้อนะครับ อ่ะ
583 นำเนาะ
583 เลขหยัง
แต่ตอนเพิ่นขอขันห้าขัน
อ๋อ ขอขันห้าขันแปดเนาะ
ขันห้าขันแปดเพิ่นอันเฮ็ดอยู่แล้วล่ะ เห็นบ่พวกที่เขามาเฮ็ดเขาเฮ็ด
84 นะครับ แล้วก็ 780 แล้วก็ 13 นะครับ สาธุ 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 โอ้ พอตัวเลย
เออ ถามหลวงตาว่าเพิ่นว่าอีหยังล่ะ
น้องตาแล้วรู้แปลว่าอะไรพี่
หลวงตาก็ว่า
สาธุ ฝากเครื่องดื่มอะไรเนาะ เมื่อกี้ลืมแล้ว
ฮะ
23 กับ 24
น้ำแดง น้ำแดง
ฝากเครื่องดื่ม ฝากเครื่องดื่มอะไรยังลืมเลย
เอ๊ะ 23
บ่
โอ้ 060 ฝากเครื่องดื่ม
นี่ไง
ครับ อ่ะ โอเคนะ สาธุเด้อแม่เด้อ ลูกหลานขอลาเด้อนะครับเนาะ แม่จันหอม แม่จันหอม แม่จันหอมเด้อนะครับ อ่ะ ตัวเลข
หอม
เพิ่นบอกออดชื่อบ่นะ
เพิ่นไปทวงหลวงตาหมอน เพิ่นว่าอีหยัง
เพิ่นว่าหยังนะ
หลวงพ่อคูณ
เออ ลูกศิษย์หลวงอันนี้
เนาะ
ศิษย์หลวงพ่ออันนั้น
หลวงพ่อสวง
หลวงพ่อสวง
หลวงพ่อสวงมาอยู่นำคักนอนหรือวะ
บ่
หลวงพ่อสวงมาอยู่นำ
เออ
หลวงพ่อสวงมาอยู่นำ
บ่
บ่ปัด เออเนาะ
บ่รู้เด้อลูก ยามนั้นแม่บ่รู้ แม่บ่รู้เขมรพอตัวเด้อนี่
ยายังแสบยังนัวเลยเนาะ
บ่
สาธุเด้อลูกหลาน เดี๋ยวลูกหลานขออนุญาตไปเด้อแม่เด้อ ขออนุญาตถ่ายทำด้วยแม่นะ สาธุ นี่ โอ้ย สาธุ สาธุ ต้นใหญ่ที่สุดนะครับ แทบจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ สาธุ สาธุ ต้นใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าเท่า 10 ล้อเลยครับ ไม่ใช่ปิกอัพนะ ใหญ่เท่า 10 ล้อเลยนะเนี่ย สาธุ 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 โอเคครับ FC เด้อนะครับ เอสก็ได้มาถ่ายทำนะครับ ก็ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีเด้อ ที่ลูกหลานเคยสบประมาทพลาดพลั้ง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเทพเทวา คุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เดี๋ยวลูกหลานขออนุญาตเอาเลขตัวนี้นะครับ ให้ FC ได้ชม แล้วก็ถ้าถูกก็จะ ถ้ามี FC ถูกนะครับ ก็อย่าลืมผ้าเจ็ดสีให้ท่านเลยเด้อนะครับเนาะ ผ้าเจ็ดสีให้ท่านเลยนี่ ป่าค่อนข้างที่จะมาลึกพอสมควรนะครับเนาะ สาธุ สาธุนะครับ ก็พระอาจารย์ท่านเคยมาปฏิบัตินั่งสมาธิบ่อยตรงนี้นะครับ สาธุ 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 <laughs> แม่ตะเคียนเพิ่นให้มา อยู่ๆ เพิ่นก็มาเลยแหล้ว เพิ่นอยากให้มาเฉยๆ นี่แหละ
มาส่องอยู่
เออ
ลงไปก็มาส่อง
จ้ะ
ตามมาอย่าง
อ๋อ
จ้ะ
เพิ่นว่าอันนี้นอนนาเพิ่นเที่ยวแต่ไปควักหา
บ่
เราเที่ยวไปให้เลขเจ้าแต่เจ้านั่น
เบาบ่ได้ติ
เราบ่
เคยฝันบ่
บ่แม่น แบบว่า
ก็เคย
เห็นเราบ่รับมา
โอ้
อันนี้
เคยควักอยู่บ่
แต่ว่าก็ว่าผีมาเฮ็ดหยังบ่ต้อง
นั่น โอ้ แกบอกปานนั้นบ่
โอ้ โอ้ สูงใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ สูงมากเลยเนาะ โอ้ เนี่ย โอ้โห
อายุหลวงตาหมอนเท่าไหร่
ยายมาอยู่ตั้งปี 25 25
ก็ยังตัวใหญ่
ก็เห็นคือเก่า
ต้นคือเก่าเลย
70 ปีแล้ว
นี่แม่เจนนั่นแหละ
โอ้ น่าจะเป็นพันปีแล้วบ่
รัชกาลที่ 4 พุ้น
โอ้ สาธุ สาธุ อ่ะ ลำลากันไปนะครับ สาธุ สาธุ ดู เดี๋ยวออกจากป่าก่อนนะ FC เนาะ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม